วันนี้ชัยนะครับรับหน้าที่เป็น host เชิญแฟนเพจ เพื่อนสนิท แล้วก็เซเลบริตี้นะครับมาปาร์ตี้กันที่ Dolce Gabbana Beauty ที่สยามพารากอน ก็เหมือนพาทุกคนมาคริสต์มาสปาร์ตี้กันนะครับ พร้อมกับแนะนำโปรโมชั่นของ Dolce Gabbana Beauty ให้กับทุกๆคน ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับสนุกแน่นอนเชื่อชัย หลังจากที่เราได้แนะนำให้คุณรู้จักกับ Dolce Gabbana Beauty ไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ปรากฏว่า feedback ถล่มทลายมาก แฟนเพจเชื่อชัยเนี่ยดูเสร็จถึงกับพุ่งมาเคาน์เตอร์ Dolce Gabbana Beauty ที่สยามพารากอน แล้วก็ถล่มซื้อผลิตภัณฑ์ของ Dolce Gabbana Beauty จนทำให้หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยกลายเป็น rare item แล้วก็ sold out ไปเลยในทันที โดยเฉพาะตลับนี้ก็คือ Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder นะครับคุณก็ไม่น่าแปลกใจหรอกนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ แค่เห็นตลับก็ทำเอามือไม้สั่นแล้วนะครับ packaging สวยงามมาก แล้วก็เป็นแป้งบรอนเซอร์นะครับ ที่ช่วย warm ผิว แล้วก็เนื้อเนียนนุ่มอย่างกับกำมะหยี่เลยนะฮะ และอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่โซเอาภายในเวลารวดเร็วเช่นกันนะครับ ก็คือกระปุกนี้นั่นเองนะฮะ ที่ชื่อว่า Glorious Skin Perfect Luminous Creamy Foundation เป็นครีมรองพื้นที่จะบอกว่ามีส่วนผสมของสกินแคร์มากถึง 50%ฉะนั้นทุกครั้งที่คุณทารองพื้นเนี่ยก็เหมือนกับได้บำรุงผิวไปด้วยในตัว และแค่กระปุกคุณเห็นไหมฮะ ดีไซน์เป็นแบบบาโรกเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแค่ตั้งอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งเราก็ฟินแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาโซเอาไปพักใหญ่ 2 ชิ้นเนี้ยตอนนี้ Dolce Gabbana Beauty เขา restock ของกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ อยากให้ไวหน่อย ไม่อยากให้ชะล่าใจ เพราะต่อให้เขา restock ของกลับมา แต่ชัยเชื่อว่าภายในเร็วๆนี้ของก็จะหมดอีกแน่นอน เพราะเป็นของที่ทุกคนกำลังตามล่าหาอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นถ้าอยากได้ต้องไว สวยไม่กลัว glow ไวเชื่อชัย ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ อยากได้ Dolce Gabbana Beauty เนี่ยอยากให้รีบมาซื้อตอนช่วงปลายปีนี้เลย เพราะเขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มแล้วก็เป็นของขวัญพิเศษ มอบให้ไปด้วยนะครับ แบบจุกๆ ไปเลยทีเดียว เริ่มต้นก็คือรับส่วนลด on top 20%เมื่อใช้คะแนน M Point เท่ากับยอดซื้อ รับส่วนลดเพิ่ม 20%เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตร SCB M Visa และใช้คะแนนสะสมแลกเท่ากับยอดซื้อ รับส่วนลด 18%เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตร SCB และใช้คะแนนสะสมแลกเท่ากับยอดซื้อ ทั้งหมดนี้นะครับ คือต้องมาช็อปที่เคาน์เตอร์ Dolce Gabbana Beauty สยามพารากอน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2562 นี้เท่านั้นเชื่อชัย เมื่อซื้อสินค้าครบ 8,000 บาทนะครับ ที่ Dolce Gabbana Beauty สยามพารากอน รับไปเลยทันทีกับเซตของขวัญมูลค่า 1,500 บาท ชิ้นแรกน่ารักมากคุณนะฮะ อันนี้เป็นกระจกจาก Dolce Gabbana Beauty ดีไซน์พิเศษเลยห้อยคอได้ด้วยนะฮะ และชิ้นที่ 2 ก็คือเป็น Liquid Lip Dolcissimo นะครับ ไซส์จิ๋วนะฮะ สีสวยมากคุณแล้วก็ long lasting สุดๆ รับไปเลยนะครับ และก็สุดท้ายก็คือ Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder แบบมินิน่ารักสุดๆ คุณรับไปเลยทันทีเมื่อซื้อครบ 8,000 บาท เชื่อชัย ว้ายคุณเท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณช็อปครบ 15,000 บาท ก็จะได้รับเซตนี้ค่ะ ก็คือมีกระเป๋านะครับ เป็นผ้า velvet สีแดงสวยงามแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ มี Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder แบบมินิไซส์จิ๋วนะฮะ แล้วก็มี blush ไซส์จิ๋วคุณน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสีแบบว่าใช้ได้ทุกสีผิวนะครับ แล้วก็มี Liquid Lip นะฮะ ที่เป็นชื่อรุ่นว่า Dolcissimo แบบไซส์มินิน่ารักสุดๆ แล้วก็ยังมีน้ำหอมนะครับ Dolce Gabbana Light Blue ขนาดมินิอย่างนี้เข้ามาด้วยในเซ็ต เซตนี้มูลค่า 3,200 บาทนะครับ รับไปเลยทันทีเมื่อซื้อสินค้าครบ 15,000 บาท เชื่อชัย และขั้นสุดไปเลยนะครับ เมื่อคุณช็อปครบ 25,000 บาท รับไปเลย gift set เซตนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยกระเป๋าที่เป็นผ้ากำมะหยี่สีแดง สวยงามมาก ๆ 1 ชิ้น พร้อมกระจกสำหรับพกพานะครับ แล้วก็ Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder ขนาดพกพาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ Blush ขนาดพกพาเช่นเดียวกัน และ Liquid Lip นะฮะรุ่น Dolcissimo ไซส์มินิน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ และคุณสามารถเลือกน้ำหอม Dolce ของ Dolce Gabbana กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งได้ในขนาด 75 ml นะครับ ฉะนั้นเมื่อซื้อ 25,000 บาท รับไปเลยนะครับ 6 ชิ้น เซตนี้เนี่ยมูลค่า 8,500 บาท อยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไว เชื่อชัย สำหรับคนที่จะซื้อเป็นของขวัญทั้งให้ตัวเองและให้คนที่คุณรักช่วงปีใหม่นะฮะช่วงคริสต์มาสปีนี้นะครับ Dolce Gabbana Beauty ที่สยามพารากอนเนี่ยเขามีบริการ gift wrap ให้คุณด้วย ดูสิคุณเนี่ยกล่องของขวัญนะฮะ gift wrap จาก Dolce Gabbana Beauty เนี่ยดูดีนะฮะดูสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ดูสิคะคุณ ถือไปให้ใครเนี่ยนะฮะเขาก็จะต้องแบบว่าหอมซ้ายหอมขวาคุณแน่นอนเชื่อชัย และนอกจากโปรโมชั่นแล้วตอนนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้ คุณสามารถมาร่วมเวิร์กช็อปแต่งหน้านะครับ ที่ Dolce Gabbana Beauty สยามพารากอน ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลาเที่ยงบ่าย 2 หรือบ่าย 4 โมงเย็น สามารถสำรองที่นั่งนะฮะล่วงหน้าตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ และก็สำหรับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปจะได้รับไปเลยนะครับ กับ Dolce Gabbana Beauty Power Bank หน้าตาสวยงามนะครับ รูปร่างเหมือนแท่งลิปสติกอันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสินค้ามีจำนวนจำกัดสงวนสิทธิ์ 1 ชิ้นต่อ 1 ท่าน อยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไวเชื่อชัย